คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz นะครับอยู่กับพี่มิ้ง Comtoday พรชัยจันทรศุภแสง ประจำวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับก็เหลือเวลากันอีกไม่กี่วันเนาะก็จะถึงคอมมาและเพราะว่าคอมมาจะมีวันที่ 25 ถึง 28 พฤศจิกายนนะครับครั้งนี้ก็เป็นการจัดส่งท้ายปลายปีนะแล้วก็จะต้องเตรียมไฮไลท์เด็ดๆไว้เพียบเลยนะครับซึ่งเมื่อจันทร์ที่แล้วจันทร์ที่ผ่านมานู้นนะฮะเราก็มีการนำไฮไลท์เด็ดๆมาจากงานแถลงข่าวคอมมาไบรท์ที่จัดไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมาฝากกันและวันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการแถลงข่าวและเชื่อว่าหลายๆเรื่องน่าจะตรงใจและโดนใจนะครับก็เจอกันแน่นอน 25-28 พฤศจิกายนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับว่าไฮไลท์เด็ดๆยังมีอะไรที่น่าสนใจกันต่อบ้างครับ
อ่ะมาดูนะคะโลโก้มีความพิเศษแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง
โลโก้จะเป็นแบบ new logo ครับ new high logo ใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับที่เมื่อก่อนเราจะเคยเป็นตัวโลโก้ที่มีไฟ
ค่ะ
อ๋อใช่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 คุณ
แต่ตอนนี้โลโก้เราเนี่ยฝา body อะไรเนี่ยเราก็จะเป็นแบบวัสดุผิววัสดุที่ดีกว่าเดิม
ครับผม
อืม
นะครับ
แล้ว
นั้นมีความคงทนใช้งานง่ายนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ออกแบบให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคือโค้งตัดตัวอะไรนะคาตานะ
ใช่ครับ คาตานะ
อ่ะโอเคนะคะอ่ะทีนี้มาดูเพิ่มเติมหน้าจอพวกความละเอียด
นะครับ เพิ่มเติมจริง หน้าจอเนี่ยคืออย่างที่บอกคือตัว gaming
ค่ะ
นะครับตัว gaming หน้าจอที่มาเนี่ย refresh rate อยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับปกติเราจะเจอคือ แค่ 60 เฮิร์ตซ์แต่ว่าตัวที่เป็น
ค่ะ
gaming เนี่ยที่ของ MSI เข้ามาเนี่ยเป็น
อืม
144 เฮิร์ตซ์ทั้งหมด
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ สูงสุดถึง 240 เฮิร์ตซ์
ค่ะ
อืม
นะครับผม
แล้วก็สิ่งที่ MSI ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือ Windows อยู่ทางด้านนี้
ใช่ครับผม
นะคะ
ในเรื่องของการที่ว่าในการเล่นเกมคีย์อะไรอย่างเงี้ยครับปกติเนี่ยถ้าธง
ค่ะ ค่ะ
Windows หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็เราก็จะกระโดดออกมาจากนอกหน้าต่าง
ถูกต้องครับผม
ออกมาจากวงกบโอเคนะคะนี่คือเทคโนโลยีจาก
อ่ะ
MSI นะคะ
ในงานคอมมาร์ตของครั้งนี้เจอตัวนี้แน่นอนราคา
ราคา
เจอตัวนี้แน่นอนครับผม
เท่าไหร่
ค่ะราคาเฮียบอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ราคาเนี่ยคือเป็น gaming แบบเริ่มต้นเลย 30,000 กว่า
อ๋อหุย
อ๋อ
ก็คือแบบสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้ง่ายนะคะ
ๆใช่ครับผม
สำหรับน้องๆที่อาจจะอยากลองเริ่มเล่นเกมก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช่นะคะ
ถูกต้องครับซึ่งในงานเนี่ยในบูธของ
ใช่ไหมครับ
MSI นะครับก็จะมีตัวนี้ตั้งโชว์อยู่แล้วก็สามารถไปทดสอบลองเล่นดูก่อนได้
ค่ะ แอบบอกก่อนเลยนะคะใครที่เล็งอยู่นะคะแล้วถ้าอยากจะได้รุ่นนี้ต้องรีบไปในวันแรกๆอันนี้พูดจริง
อืม ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหมด
อ๋อ
จริงๆนะคะอันนี้เป็นแบบว่าเป็นเรื่องปกติของที่บูธ MSI
ก็เหมือนว่าเขาเรียกว่าตบชิงแย่งกัน
<laughs> อ่าอ่า
ใช่นะคะถ้าเกิดว่าออกตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวคาตานะ
ในปี 2021 นี้ครับ
ครับผม
โอเคนะคะ
อ่านี่คือตัวที่น่าสนใจตัวที่หนึ่งของ gaming
ตัว gaming ค่ะตระกูล gaming อ่ะต่อไปค่ะ ไปสาย creator กันบ้าง
อ่า
สำหรับสาย Creator นะครับหรือรุ่นนี้เขาเรียกว่า Creator Z16
อ่ะค่ะ
นะครับตัวนี้
บางเฉียบสวย
ดีไซน์บางเบานะครับออกแบบวัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งตัว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมในเรื่องของระบายความร้อนคงไม่ต้องพูดถึงกันเพราะว่า gaming เราเป็น
เน้นอยู่แล้ว
เน้นอยู่แล้ว
เน้น
อ่า
นะคะ
อยู่แล้วนะครับ
เน้นเรื่องระบายความร้อน
ไม่ว่าจะเป็นสาย creator ก็จะเน้นระบายความร้อนเหมือนกันกับตัว gaming นะคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นในกลุ่มของ Content Creation ก็คือพวกที่เป็นพวก Capture ตัดต่อ
ค่ะ ตัดต่อ ค่ะ
อืม
นะครับทำด้านมัลติมีเดีย
ครับผม
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ซึ่งตัวนี้นะครับกางได้
180
180 เหมือนกัน
อีกแล้วนี่นะคะกางได้แบบ
อ๋อ
นะครับผม
นี้เลย
โดยของตัวจอตัวนี้นะครับเราผมให้ดูนี้ก่อนแล้วกัน โดยของตัวจอตัวนี้จะเป็นแบบ QHD
ค่ะ
นะครับ 4K
มี 4K
นะครับแล้วก็มาพร้อมในเรื่องของตัวโลโก้ตัวนี้ครับ
ครับผม
2 Pixel
อืม
อืม
นี่ครับ
มันช่วยในเรื่องยังไงคะ
ตรงนี้
True Pixel
2 Pixel นะครับในเรื่องของตัว Adobe 100%
อ๋อ ก็คือการทำงานเกี่ยวกับสาย creator การออกแบบจริงๆ
อ๋อ พูดง่ายๆว่า เตรียมมาให้พร้อมอยู่แล้ว
ถูก
ค่ะ
ตรงนี้
ครับถูกต้องครับผมมาพร้อมในเรื่องของ CPU ที่เป็นตัว Core i7
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับการ์ดจอที่เป็น RTX
การ์ดจอ
อืม
3060
ครับ
โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะคะ
นะครับ
ตัวนี้ การ์ดจอก็แรงนะคะ แล้วก็เตรียมตัว True Pixel มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็
เรา เปิดเครื่องเปิดเครื่องได้
เปิดแล้ว
การออกแบบโซนตรงกลางตัวเครื่องตรงนี้
ตัว Touchpad นะครับก็ออกแบบให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับในการทัชหรือสกรีนเนี่ยหรืออะไรเงี้ยคนที่ทำงานเนี่ยจะได้ทำงานได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายขึ้น
สบายขึ้น
ง่ายมากยิ่งขึ้น
ง่ายมากขึ้น
เพราะไม่งั้นถ้ามันเล็กๆเดี๋ยวมันก็ต้องแบบโอ้โหเบียดเบียดกด
ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นสายออกแบบมันจะต้องมีแบบข้อมูลอะไรที่มันเป็นความลับอะไรที่มันแบบว่าสแกนหรือว่าเป็นตัวเครื่องของเรามีไหม
มีครับนี่ครับตัว Fingerprint Scan
นี่นะคะ ก็คือแบบว่าเราแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะเข้าไป
ถูกต้องครับ
อืม
ในเครื่องได้อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนสนใจในยุคนี้ก็คือ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล
ค่ะ
และอย่างหนึ่งคือที่ไม่ทิ้งลายเลยครับคือเรา gaming อยู่แล้ว
คืออะไรครับ อ่
นี่
นะครับในเรื่องของตัว
า
แวบๆ
คีย์บอร์ดนะครับเราเป็น
มีไฟ
RGB เป็น
RGB
อ่า
Per Key RGB
ครับ
อุ้ยเป็นแบบ per key RGB ด้วยนะคะนี่เลยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ก็คือเท่ากับว่าตัวนี้เป็นสาย creation แต่ว่ามีกลิ่นอายนะคะ ของความเป็น gaming เข้าไปอยู่ด้วย
ก็บางทีทำงานเบื่อๆเครียดๆเล่นเกมนิดนึงได้
เออ เอออะไรอย่างนี้
เล่นได้ครับ
หรือแอบเจ้านายเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
<laughs> วินทำไมทำตากันอ่ะไม่พอนะคะ เมื่อเป็นสาย gaming นะคะ นอกจากมีตัวคีย์บอร์ดแล้วลำโพง
ลำโพงนี้จะเป็นตัวของ Dyna Audio นะครับควบคุมโดยซอฟต์แวร์ซาวที่เป็น
อืม
Nahimi
โอ
อืม
นะครับทำให้ได้ในส่วนของคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น
้
คือได้อรรถรสใน
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
การ
เผื่อนั่งทำงานอยากฟังเพลงแก้เครียดก็เปิดได้
ใช่ค่ะ
เปิดได้ครับ
หรือจะตัดต่อก็ฟังเสียงให้ชัดเจนขึ้น
มันจะแยกรายละเอียดเสียงออกมาเยอะมากเลย
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าของ
ใช่ไหม
MSI เนี่ยเราเน้นเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เครื่อง
อืม
อืมค่ะ
และก็ซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ที่มันทำงานร่วมกัน
ที่ทำงานร่วมกันในส่วนของตัวที่เป็นที่เรียกว่า MSI Center
ค่ะ
ครับ
นะครับมีระบบควบคุมที่เป็นตัว AI Engine ไว้
อืม
อืม
นะครับในเรื่องของการที่ว่า
ค่ะ
video conference หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถตัดเสียง
ค่ะ
noise ออกไปได้
อ๋อเหรอครับโอ
อ๋อ
้
นี่คือเทคโนโลยีของ
นะครับ
MSI ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนะคะตัว center ของเรานั่นเองนะ
ถูกต้องครับผม
โอเคนะคะ ใครที่สนใจเรื่องนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้นะครับราคาเสนออยู่ที่ประมาณ 70,000 นิดๆ
อื
อุ้ยสาย creator ขนาดนี้
ม
ถูกต้องครับ
กำลังดีนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมันอัดมาอย่างแน่นเลย ก็คือ
ครับ
ค่ะ
อย่างส่วนของตัว CPU ก็เป็น Core i7
ค่ะ
Gen 11 นะครับ
อืม
ตัวเต็ม
ค่ะ
การ์ดจอเป็น 3060
ครับ
ค่ะ
Solid State นะครับ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์แล้ว เรา
อ่ะ
อ่าถูก
ใช้เป็น SSD ที่เป็น NVMe
ซึ่งมันจะทำงาน
ค่ะ
ได้เร็วกว่า
เร็วแล้วก็ปลอดภัยเวลาเก็บ
ค่ะ
ปลอดกว่า
เครื่องเลย
ใช่
ค่ะ
พวกนี้
ครับผม ตัวนี้ก็คือใส่มาอยู่ที่1เทราไบต์
ว้าว
อืม
นะครับผม ตัวนี้และอย่างหนึ่ง ตัวนี้ข้อสำคัญเลยครับหน้า
ครับ
ยังไงคะ
จอทัชสกรีนได้
อืม
เพิ่งรู้
หาไม่เจอ
หน้าจอทัชสกรีนได้
ผมช่วยทับช่วยทับ
ลองนี่ครับ
โอเค
อ่าได้ฮะได้ได้
เท่ากับว่านี่ครบเลยอ่ะมีทั้งความเป็น Creator Creation ด้วยมีเป็น
เนี่ยครับ
Gaming ด้วยมีแบบโอ้โหครบเลยนะคะในการเก็บข้อมูล
คือพูดง่ายๆตัวนี้ตัวเดียวจบคือเป็น Content Creation
ครับ
ก็คือจะมาใช้เมาส์อย่างเดียวไม่ได้ละเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บางทีเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ
เราต้อง
สามารถเอาเมาส์นิ้วลากอะไรหรือ
ค่ะ
ใช่ครับหรือ
เมาส์แทนได้
ค่ะ
เวลาเราประชุมนะครับ แบบไปงานหรือประชุมอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่าอ่า
เหตุผลที่ MSI ออกว่าออกแบบมาให้มันกางได้180มันมีเหตุผลครับ
ยังไงครับ
ยังไงคะ
เมื่อคุณกางออกไป180ปุ๊บนะครับ
ฮะ
แล้วกดปุ่มตัว F12 นะครับ
F12
มันก็จะสวิตช์หน้าจอ
โอ้ยลูกค้า
เวลาใช้คุยงาน
ขออนุญาต
ให้ดูยังไง นี่ค่ะก็คือจะหันหน้าไปหาฝั่งตรงข้ามได้เลย
คือเราไม่ต้องแบบให้เขาตะแคงหัวดู
คือ ใช่ค่ะปกติจะต้องหมุนไปหมุนมา
หรือว่าบางที meeting หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเวลาคุยงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ในที่ประชุมนะครับ นั่งฝั่งตรงข้ามเราสามารถให้ ฝั่งตรงข้ามดูได้เลย แล้วก็สามารถแก้แบบได้เลย
ค่ะ
อ๋อก็คือแค่กดฟังก์ชัน F12 บนคีย์บอร์ดนะครับ
โอ้มีความพรีเมียมเข้าไปอีก
ใช่ครับซึ่งมีทั้งในรุ่นที่เป็น
ค่ะ
gaming เราก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าอ่า
นะครับผม
ก็คือมีในรุ่นนี้ด้วยแล้วก็มีในรุ่นนี้ด้วยนะคะก็อยู่ที่ราคาเลือกนะคะประมาณ
ถูกต้องครับผม
30,000 กับ 70,000 แต่ว่าอันนี้คือครบจบเลยนะคะทั้งทัชสกรีนด้วยหน้าจอ
ใช่ครับ
True Pixel ด้วยนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
มีกลิ่นอายของความเป็นตัว gaming ด้วยนะคะก็คือครบจบเลยจริงๆแล้ว
อืมอืม
70,000 นี่กำลังดีนะคะกับการครบแบบนี้
ถูกต้องนะครับ แต่มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมไม่ได้นำมา
ยังไงคะอ่ะ
นะครับ มันจะเป็นรุ่นกลุ่มของ Business
แนะนำ
business เลย
อ๋อค่ะ
Business เลยก็คือในกลุ่มของคนสายทำงาน
ครับ
นะครับพนักงานคนทำงานออฟฟิศ
อืมค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
หรือแม้ผู้ระดับผู้จัดการผู้บริหาร
อ่าค่ะ
อืม
นะครับ เรียกว่าตัว Summit นะครับ
ค่ะ
ตัวตระกูล Summit เนี่ยคือมีการรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมกว่า
อื
อ๋อ
ม
นะครับ
จะมีไปโชว์ในงานไหม
เข้าใจแล้ว
ในงานมีไปโชว์ครับ
มีโชว์มีขายเนาะ
เออ ค่ะ
มีโชว์มีขายครับ
ต่อไปค่ะเราจะไปฝั่งทางด้านนะคะเรียกว่าสินค้าครบมีทุกอย่าง
เป็นผู้จำหน่ายขายก็ทุกอย่างอยู่แล้ว
อ่ะ ถูกต้องนะคะใช่ค่ะเราจะไปอยู่ด้วยกันนะคะจากทางเจมาร์ทกันบ้างนะคะลำดับต่อไปนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับสินค้าโปรโมชั่นนะคะจากทางเจมาร์ทใครที่เป็นสาวกเจมาร์ทอยู่แล้วหรืออยากจะได้โทรศัพท์มือถือที่แบบว่าไม่มี
ไม่ต้องแอบบอกก่อนรอบนี้เจมาไม่ได้ขายแต่มือถือฮะเดี๋ยวเขาจะมาคุยใช
หรอใช่ไหมโอ่เคนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณธีรวัฒน์นะคะจันวิจิตรกุลค่ะนะคะเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการสายการตลาดบริษัทเจมาร์ทโมบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้มาเพียงแค่เจมาร์ทเท่านั้นไม่ได้มาเพียงแค่โมบายเท่านั้นเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวฝากไปบอกกันอ่ะโอเคก่อนอื่นแนะนำตัวกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ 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 ผมธีรวัฒน์จันทร์วิจิตรกุลนะครับ
ค่ะ
เป็นอยู่ในส่วนของ Marketing ของ Jmart นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันชื่อ
ค่ะ
ครับ
คุณฮงนะฮ
ครับครับ
อ่าพี่ฮงโอเค
ะตะกี้เราคุยก่อนที่จะเข้ามาในการ
ครับ
อ๋อคุยกันแล้ว
สัมภาษณ์เนี่ยคุยกับคุณฮงเห็นบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ปกติเราจะจำภาพว่าเจมาร์ทนี่เป็นแบบขายมือถือ
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ขายสมาร์ทโฟนขายพวก gadget ต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้เจมาร์ทมีอะไรขายเพิ่มบ้างฮะ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เรามาจอยกับงาน Commart นะครับ
ครับ
ตอนนี้ Jmart เองเราก็มีสินค้าที่อยู่ในหมวดของ IT นะครับตอนนี้
ค่ะ
Jmart เองเรามีโน้ตบุ๊กขายแล้วครับนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ก็มีทั้งหมด 4 แบรนด์นะครับที่ตอนนี้เราขายอยู่นะครับก็จะมีHP
ค่ะ
นะครับมี
ครับ
ASUS นะครับ
ค่ะ
ฮะ
มี Huawei นะครับมี
ค่ะ
Realme นะครับ
เรียวมี 4
ค่ะ
ซึ่ง
แบรนด์
4 แบรนด์เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีแบรนด์อื่นๆเข้ามาจอยเพิ่มเติม
ค่ะ
ต้องรอติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอติดตามครับ
นะครับต้องรอติดตาม
แต่ว่าแน่นอนแล้วมีสีแบรนด์แน่นอนค่ะ
แล้วก็ ครับ ในปีนี้มี 4 แบรนด์ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ใน 4 แบรนด์เนี้ยในงาน Commart เนี่ยเราก็เอาเข้าไปด้วยนะครับ
ครับผม
อืมค่ะ
พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
พูดง่ายว่าของมีโปรโมชั่นเด็ดแน่นอนนะ
อืม อ๋อ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็
แกดเจิตต่างๆ
ในส่วนของพวกสมาร์ทโฟนก็ยังมีมาเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในส่วนของสมาร์ทโฟนก็ยังมีมาเหมือนเดิมนะครับก็
มีประมาณไหนครับบอกแพมๆได้
ค่ะ
ประมาณไหนก็ตอนนี้เราก็
เลย
เช่น iPhone ล่าสุด
เอา iPhone เข้าไปแน่นอนครับ iPhone 13 ก็จะมี
อืมค่ะ ค่ะ
จำนวนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในงานนะครับ
ครับ
Samsung Z Flip Z4 มีไหมคะ
มีครับ Z Flip Z4 เราก็มีนะครับแล้วก็แบรนด์มือถือต่างๆเนี่ยเราไปครบนะครับแล้วก็ในส่วนของสินค้าที่เป็น
อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ
IoT นะครับอย่าง
ค่ะ
Xiaomi นะครับที่เป็นพวกมี
ค่ะ
speaker หรือว่าสินค้า
ค่ะ
ที่เป็น IoT ภายในบ้านสมาร์ทโฮม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ต่างๆ
smart home ที่พิเศษเนี่ยจริงๆเห็นคุณมิ้งพูดเรื่องของคริปโตเคอเรนซี
อ่าค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เจมาร์ทเองผมว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ณตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเอา
ยังไงคะ
ใช้
coin
เงินบิตคอยน์ต่างๆมาซื้อ
ในการแลกซื้อสินค้าได้
ใช่ใช่
โอ
นะครับแล้วใน้งานต้องบอกว่าในงานนะครับเราให้ลูกค้านะครับที่มี
ใช่
JFIN นะครับเหรียญ
ค่ะ
เจฟินซึ่งเป็นคริปโตของทาง
JFIN ของเราเนี่ย ของ
ค่ะ
เจมา
เจมาร์ทเนี่ยสามารถมาแลกซื้อในงานได้นะ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ว้าว
แล้วก็เดี๋ยว rate ในการแลกเนี่ยตอนนี้ก็
เดี๋ยวแจ้งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะแจ้งนะครับเดี๋ยวเราประกาศไปนะครับในช่วงโปรโมชั่นในงาน
โอเค ค่ะ
อืมอืมอืม
เนื่องจากว่าถ้าติดตามข่าวกันช่วงนี้นะครับเหรียญก็ค่อนข้าง
ค่ะ
สไลด์ขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
รวมถึง JFIN ด้วยนะครับก็เลย
ค่ะ
เป็นการบ้านของทีมเหมือนกันที่ตอนนี้เราต
ต้องมาปรับเทียบ้ดูว่าไอ้ควรจะใช้เงิน
องปรับ ใช่ควรจะใช้
อืมค่ะ
rate เท่าไหร่นะ
เจฟินแค่ไหน
ค่ะ
ครับก็
ครับ
ตอนนี้เหรียญในตลาดค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่า rate ที่เราจะเอาไปใช้ คิดว่าน่าจะ convince พอสมควรครับ
อืมค่ะ
นั่นแสดงว่าถ้าใครมีอยู่แล้วเก็บไว้ก่อนกำไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
อ่า
ครับ
ใช้เ
ใช่
ครับครับ
ดี๋ยวรอซื้อของในงานคอมมาร์ทที่บูธ
ครับครับ
ค่ะ
เจมาร์ท
ครับ
โหคุ้มมากๆเลยนะคะ
ได้
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว้าวมากๆเท่ากับว่า
ครับ
ครับ
เจมาเป็นเจ้าเดียวอยู่ในตอนนี้นะคะที่สามารถใช้ตัวคริปโตได้นะ
ครับครับ ใช่ครับ
ครับผม
คะในการที่จะเลือกซื้อสินค้านั่นเองแต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
rate เป็นยังไงก็อัปเดตได้ผ่านการอัปเดตได้ที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางสื่อสารของ
ช่องทาง
ช่องทางสื่อสารเดี๋ยวติดตามในเพจเจมาร์ทได้เลยครับเพราะ
เจมาร์ท
อ๋อ
อ๋อ
ปกติเนี่ย
โอเค
ปัจจุบันเราก็มีการทำเรื่องของการนำเหรียญของเจฟินเองมาแลกซื้อสินค้าในเจมาร์ทอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็มีทุกสาขานะครับแล้วก็มีผ่านช่องทางออนไลน์เราก็
ค่ะ
select สินค้าขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
ณวันนี้เราก็มีสินค้าอย่างเช่นGalaxy Samsung Galaxy Fold กับ
ค่ะ
Flip เนี่ยตอนนี้เราก็มีให้
อ๋อ
อ๋อก็คือให้
แลกอยู่นะครับ
แลกได้
แลกอ๋อ
แลกได้
แลกได้
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็น
นะครับ
rate ปกติซึ่งช่วง Commart ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีความ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
พิเศษยังไงบ้างนะครับ
ใช่อะไรที่เป็นอันนี้น่าตัวเรื่องของ Safin ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เราก็จะมีสินค้าที่ relate กับ คนที่ถือคริปโตเคอเรนซีนะครับที่แบบ
อืม
อืม
เป็นเหมือนกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบเป็นเหมือน
ค่ะ ค่ะ
gadget อีกอันหนึ่งที่ save เขานะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะมีอยู่ในงานนะ
อ่า
โอ้ย
ครับ
ได้เลย
น่าสนใจมากนะคะต้องมาใช้กันใครที่ถืออยู่ในมือแล้วก็อยากจะได้สินค้าที่เป็น
ใช่
ครับ ครับ
accessory gadget mobile หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะตอนนี้
ครับผม
JMart ไม่ได้มีเพียงแค่ mobile แล้วมีโน้ตบุ๊กด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่ที่น่าสนใจคือหัวเว่ยนั่นเอง
ครับ ครับ
นะคะก็มาชมกันได้นะคะโอเคทีนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึง
ครับ
JMart มาทั้งทีเขาบอกว่าของแถมแน่นมากเหมือนกันปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมครับเราปกติเรื่องของของแถมเราก็จัดหนักจัดเต็มนะครับมีของแถมให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มี privilege เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เราเพิ่ง launch ตัวของCRM โปรแกรมนะครับซึ่งสามารถสมัครบนไลน์
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ CRM โปรแกรม
ก็คือลูกค้าสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก
อ๋
อ๋อ
ของ JMart
อ
ค่ะ
ได้ในเครือทั้งหมดเลยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ชื่อว่า J Point นะครับ
J Point
ลูกค้าสามารถณวันนี้สามารถ
อ๋อ
search จาก Line ก็ได้นะครับว่า J Point แล้วก็
พอยต์แล้วมีอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
สามารถสมัครฟรีแค่
อืม เรามาพูดถึง item ถ้าเราอยากได้เราต้องทำยังไง
แต่ก่อนพูดถึง item ขอนิดนึงคือขอแนะนำก่อนที่จะมาเดินงานดีกว่า
ว่า อ๋อโอเค
เอางี้ดีกว่าว่าคือจริงๆด้วยความครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะเรื่องสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากให้ทุกคนลองเตรียมตัวก่อนมางานนิดนึงก็คืออยากให้ลองเล็ง
ค่ะ ค่ะ
item เด็ดๆที่ตัวเองอยากซื้อมา
ค่ะ
ว่ามีโปรโมชั่นลดหน้าไหนก็คือถ้า
ค่ะ
เราจะเห็นโปรโมชั่นขึ้นอยู่หน้าเพจอยู่แล้วล่ะเรามีไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนเล็งมาก่อนนะครับแล้วก็ใครอยากได้โปรแรงๆหรือของ
อ่ะ ค่ะ
rare หรือของแจกเด็ดๆเนี่ยแนะนำให้มาวันแรก
อ่ะ คือหาข้อมูลเสร็จและก็เดินทางมาวันแรก
ใช่ ใช่ถ้าอยาก
เพราะอะไรถึงต้องมาวันแรกบอกเลย
มันจะมีบางช่วงที่มีของแถมเด็ดๆอย่างเงี้ยอย่าง
ค่ะ
บางครั้งก็มีของแถมที่แบบราคาแพงกว่าตัวซื้อสินค้าอีก
อ่าอ่า
อยากให้มาวันแรกเพราะว่าสินค้าพวกนี้อาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็มีตัวที่ร้อนแรงจริงๆที่จะวางขายในวันแรก
เรา ใช่ ใช่
อ๋อ
ที่ใช่
ใช่โน้ตบุ๊กบางตัวก็จะมีแบบของจำนวนจำกัดเช่นกันถ้ามาวันแรกคุณก็จะได้ของไปอันนี้ใช่
ค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะความร้อนแรงนะคะของความคิดถึงของเรานะคะกับ
ครับ
Best Promotion เมื่อสักครู่นี้มองพิตตี้อย่างเดียวเลย
ฮะ ผมก็มองเหมือนกันโอ้
<laughs> โอเคนะคะ
<laughs>
อ่ะนะคะก็อย่างที่นะคะบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็คืออันดับแรกเลยเราหาข้อมูลก่อนเนาะว่าเราจะซื้ออะไรเราอยากได้อะไรแล้วก็พยายามเดินทางมาวันแรกๆโดยเฉพาะเริ่มต้นเลยวันพฤหัส
ใช่ ครับ ใช
นะคะวันพ่ฤหัสมาวันแรกเนี่ยรับรองว่าสินค้ามีเพราะทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ
ใช่
และก็นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะได้โปรพิเศษเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีการอัปเดต
ใช่
ในตามเรียก รียกว่า partner ของเราในเพจ
เพจ
partner ของเราด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่งถ้าใครอยากได้แบบโปรหลังป้ายโปรไม่ขนกลับอันนี้ก็แนะนำให้มาวันสุดท้ายวันท้ายๆเลยเพราะว่ามันจะมีบางร้านหรือบางแบรนด์ที่เขาไม่ขนของกลับขายให้หมดเลยก็คือมันจะลดเป็นพิเศษเลย
อ๋อ ค่ะ ขี้เกียจขนของกลับนั่นเองนะคะอย่างเช่นตัวชงตัวโชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบจะไม่เก็บแล้วนะคะก็ไปช่วยเขาแบกไหม
ใช่ ใช่ ขายครับ
ใช่ครับไปช่วยเขาแบกได้ครับผม
แต่ผมช่วยเขียน
ช่วยเขาแบกจับนะฮะ
อ่ะโอเคแล้วได้ข่าวมาบอกว่ามีการจองเข้างานอันนี้อัปเดตกันนิดนึง
ก็คือจริงๆเดี๋ยวนี้ครั้งนี้เราจะมีการทำระบบเพื่อจองเข้า
อืม
ค่ะ
งานอีกทีซึ่งเดี๋ยวเราจะอัปเดตเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะระบบในการจองอีกทีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ทุกคนไม่ไปแออัดกันในงานเนอะเพราะว่าครั้งนี้ต้องยอมรับว่าการเข้างานอาจจะมีการให้เข้าไปรอบๆไป
อืม ค่ะ
นะครับก็ทั้งนี้ตอนนี้มีทั้งFacebook Page Commart Thailand แล้วก็จริงๆถ้าอยากจะคุยกันจริงๆคือ
ค่ะ ค่ะ
LINE แอดเลยเพราะจะมีแอดมิน
อ่า
อ่า
standby ตลอด 24 ชั่วโมง
คอไลน์ได้ไหม
ตี 3ก็ call ไลน์เหรอ call ไลน์ได้
ถ้าไม่รังเกียจ
จะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวอัพรับสาย
ไม่รังเกียจหน้าแอดมินตอนกลางคืนนะฮะก็ลอง call มาได้นะฮะ
ตี 3ตี 4 call ไลน์มาแอดมินกำลังงงเงียงงเงียอยู่ฮะ
รอเลยนะ
ดีนะคะดึงวงเงียอยู่ดีไม่อยู่ในร้าน
ก็
ร้านอะไรสักอย่าง
ใครที่อยากปรึกษาเรื่องคอมก็มาปรึกษาได้ปรึกษาเรื่องชีวิตก็น่าจะได้มั้งนะ
ค่ะ
แล้วปรึกษาเรื่องเงินอ่ะคุณเบน
ปรึกษาเรื่องเนี้ยแล้วผมไม่รู้ว่าไม่เกี่ยว
เนี่ยไม่เกี่ยวอีกแล้ว
เออ
นะไม่เกี่ยวอีกแล้วอ่ะทีนี้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เรามีที่เขาบอกว่า Commart Award คือไงคะ
ครับ ก็ครั้งนี้เรามีจัดโหวตมาเปิดโหวตมาสักพักแล้วเกี่ยวกับ
อ่า
ค่ะ
เรื่องของ Commart Award ก็คือ
ค่ะคือ โบนัสตัวใหญ่
Big Bonus Big Bonus คือใหญ่กว่าโบนัสอ่ะ
ฮัลโหล
อันนี้มุกใช่ไหมฮะ คนละโบนัสนะฮะไม่ใช่
โอเค
ฮะ
คนละโบนัสกันนะคะ
นะ
ก็คือจะมีทุกวันเนี่ยปกติเราจะแจกเป็นของรางวัลใหญ่ท้ายแต่ว่า
ยังไง
อ่า
ด้วยความที่เราอยากเปลี่ยนมั่งแจกของรางวัลตอนท้ายก็คือได้แค่คนเดียว
ค่ะ อ่ะ
ใช
ค่ะ
เราอยากเปลี่ยนแจ่ กทุกๆวันเลยจะเป็นสิ่งรางวัลที่
ค่ะ
แจกในทุกวันซื้อครบถึงราคาครบ 3,000 บาท
ค่ะ
สามารถเอาใบเสร็จนะครับรวมๆก็ได้นะไม่ต้องเป็นต้องชิ้นเดียวเอาใบเสร็จรวมๆได้ครบ
อืม
3,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
มาแลกคูปองในที่บูธ Big Bonus นะครับแล้วก็ไปหย่อนแล้วเย็นมาวันนั้นเนี่ยก็รอลุ้นเลยว่า
ค่ะ อ๋อ
จับแจกวันนั้นเลยใช่ครับ
โอเค
ลุ้นกันได้ทุกคนนะครับรอบนี้
ก็คือเท่ากับว่าลุ้นกันทุกวันดีกว่าไม่ต้องไป
ใช
อ่า
ลุ้น่วันเดียววันสุดท้ายนะคะก็คือลุ้นกันทุกวันนะคะทุก
ใช่ใช่ครับ
3,000 บาทนะคะได้1สิทธิ์ในการลุ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
สำหรับของรางวัลใหญ่ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นดีๆจากในงาน
อืม
Commart Thailand และยังไม่หมดค่ะเรามีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะจากทาง Lazada ยังไง
ครับ อ่า
อ่า
คะ
ครับผมรอบนี้เรามีเซอร์ไพรส์จากทาง Lazada นะครับ
ค่ะก็คือเขาจะมีเป็นถุงผ้าใช่ไหม
อันนี้ก็ ใช่ครับเป็นถุงผ้า
ยังไงบ้างคะ
แจกถุงผ้าเลยนะครับรอบนี้
ค่ะก็คือจะมีถุงผ้านะคะ
ใช่
มีโค้ดส่วนลดด้วย Lazada
ที่แจกให้ ใช่และมีโค้ดส่วนลดอยู่ในถุงผ้านะคะซึ่งโค้ดส่วนลดเนี่ยนะคะสามารถไปใช้เป็นส่วนลดได้กับแบรนด์ชั้นนำต่างๆที่อยู่ในงาน Commart อย่างเช่นสมมติว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้แบรนด์นี้เขาเข้าร่วมส่วนลดกับทาง Lazada ก็ใช้
ใช่ครับ อืม
ใช่
ลดไปได้เลยอาจจะสูงสุดถึง 2,000 ด้วย
ใช่
คอมมัดรอบนี้ต้องยอมรับเลยว่าครอบจักรวาลจริงตอนนี้
นะคะเรียกได้ว่าเรามี partner เยอะมากจริงๆนะคะเมื่อ
มาหมดเลย ใช่
คือ
สักครู่นี้แค่พี่มิ้งขอบคุณก็แทบไม่จบ
ถ้าใครมาช็อปแล้วแบบอยากได้โค้ดส่วนลดจาก Lazada ก็คือดูสินค้าเสร็จจับต้องเสร็จแล้วก็ไปซื้อผ่าน Lazada ได้เลย
ใช่
นะคะแล้วก็ได้สินค้าเลยวันนั้นด้วยจับต้องได้เลยโอเคนะ
ครับ ได้ส่วนลดด้วยใช่ครับ
ครับ
คะนั่นก็คือโปรโมชั่นทีนี้ค่ะนะคะอันนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่ทางด้านนี้
อืม อ้าวครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากได้ยินกันก็คือเรื่องที่จอดรถนะฮะ
อืม
ก็เช่นเคยครับคอมมาดเราก็ ทุกยอดวิว30 บาทไอ้30,000 บาทขออภัยครับผม
30 บาท ใจเย็นนะฮะ
ใครซื้อสินค้าครบ30,000 บาทก็จะมีสิทธิ์จอดรถฟรี3 ชั่วโมงนะครับ
แต่
มีจำนวนจำกัดอันนี้คือขอย้ำเลยว่ามีจำนวนจำกัดจริง
ใช่ค่ะ
มีจำนวนจำกัดในแต่ละวัน
ๆใช่
ถูกต้อง
ครับ
นะคะเพราะ
ฉะนั้นใครช็อปก่อนครบ30,000 บาทก่อนก็มาลุ้นได้ก่อนนะครับเอามาเอาสิทธิ์ไปได้ก่อนนั่นเอง
ใช่ค่ะ มาลุ้นได้ก่อนเขาพูดว่ามาลุ้นได้ก่อน ก็คือเป็นเหมือนกันลุ้นนิดนึงก็คือเป็นสิ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้แต่ว่า
ใช่
ฮะ
เราได้โควต้านะคะแล้วก็สิทธิ์มาจำนวนจำกัดจริงๆนะคะก็ให้ลูกค้าเนี่ยแหละนะคะได้สิทธิ์นั้นไปก็คือขอเพียงแค่ช็อปนะคะเกิน
ครับ
30,000 บาทขึ้นไปใครมาก่อนก็รับสิทธิ์ก่อนนะคะกับการจอดรถฟรีนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
นะคะก็แต่ว่าในส่วนของเวลาหรือชั่วโมงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ได้
ครับ
โอเคนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับอีกหนึ่งแคมเปญพิเศษที่เราให้กับส่วนลดค่าจอดรถนั่นเองนะคะ
ครับ
ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ย้ำกันส่งท้ายว่าอย่าลืมไปเจอกันนะครับ Commart Bright 25-28 พฤศจิกายนวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของ Social Distance นะครับ อาจจะไม่สามารถเข้าร่วมงานกันแบบหนาแน่นเหมือนเดิมได้ แต่ก็มีระบบการจัดการดีๆ มากมายนะครับ ติดตามข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้ที่เว็บไซต์ commartthailand.com หรือว่าที่เพจของ Commart ก็ได้นะครับ เวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม